จากผู้หญิงที่แบบขี้อายมากๆจน ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้เรา
อืม
survival
ครับ
just แค่ survival เราก็ถูกดูถูกว่าเป็นห้างชั้นสอง ไม่ให้ขายของที่เราเอาขายของซิก็มีแต่ตัวตัวอย่างให้ไปซื้ออีกห้างหนึ่งก็คงไม่ต้องพูดอะไรนะ
อ๋อเออ อ๋อ อืม
แล้วก็โดนอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ สักวันหนึ่งฉันไม่ต้องการดูถูกเป็นห้างชั้นสองอันแรกเราแพ้ บอกขอพ่ออีกอันหนึ่ง
อืม
อ่ะหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อืม
บอกพ่อว่า จะทำเหรอลูก
ครับ
ขออีกสักตั้งหนึ่งพ่อ
อืม
พ่อไปดูทำเลแล้วกัน
อืม
ถ้าอีกอันหนึ่งไม่ work ก็ไม่เป็นไรไปเปลี่ยนอาชีพอ่า
ก็จบ อืม
เฮ้ยดันทำมสองมสามมันดันดีขึ้นมาเพราะว่ามันอยู่ในทำเลที่ไม่มีคู่แข่ง
อืม ครับ
ไปเลือกแถวรามคำแหงพ่อไปดูแล้วบ้านเรือนเยอะแยะไปหมด
อืม
แต่มันไม่มีแล้วน้ำก็ท่วมปีที่ทำอ่ะ
อืม อืม
พอท่วมเสร็จปุ๊บเปิดมาอ้าวคนเยอะ เพราะ
นี่ไง
มันเป็นห้างชานเมืองไม่มีคู่แข่ง
ค่ะอ๋อ
จะเป็นเสือที่ตัวเล็กที่สุดอยู่ในไม่ใช่เสือด้วยซ้ำเป็น
อ๋อ
เป็นแมว <laughs> ที่อยู่ในท่ามกลางเสือทั้งหมดมันจะเป็นราชสีห์ในเมืองเล็กๆใช่ไหมแล้วก็เลยไป
เออ อาใช่ ๆ ครับๆอืม
suburban ปรากฏว่ามันดีแล้วก็เลยไปเป็นป่าล้อมเมืองแล้วก็เริ่มทำที่นี่เสร็จแล้วก็ไปงามวงวานไปท่าพระไปบางกะปิไปบางแคที่ที่เลิศสุดคือบางกะปิบางแค
ใช่ ใช่ไหมโอ้โฮ
พอทำขึ้นมาแล้วโอ้โห
Masterpiece อะครับ
พี่แบบ ซัดเข้าไปเต็มๆเลยอะ
ครับ
เอาละตอนนี้ฉันจะเข้าเมืองละ
อืม
ฉันพร้อมละ
อืม
ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มมี confidence เข้าเมืองก็เลยเข้าไปที่ Emporium